โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ programmer thailand dot com นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Microsoft Excel สองพันเจ็ด นะครับ ในเรื่องของฐานข้อมูล Excel นะฮะ ใน part ก่อนหน้านะครับ เราได้ทำการบันทึก Macro แล้วนะครับ ทีนี้นะครับใน part นี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูหน้าตาของ Macro นะครับว่า ตัวที่เราบันทึกไปมันมีหน้าตายังไงนะครับ โอเคนะครับ วิธีง่ายๆนะครับก็คือ กดปุ่ม alternate เอฟ สิบเอ็ด นะครับ alternate เอฟ สิบเอ็ด นะครับ หรือว่ามาที่มุมมองแล้วก็ macro แล้วก็ แสดง macro แล้วก็ กด แก้ไขนะครับ กดแก้ไข นะครับ ก็ ลองดูนะครับ หรือกดปุ่ม alternate เอฟ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ลองดูตัวที่เราบันทึกไปนะครับ เมื่อกี้ เห็นไหมครับ ผมเลือกเป็น ลักษณะของ absolute นะครับ หรือว่าไม่ใช้การอ้างอิงสัมพัทธ์นะครับ ผมกดปุ่มที่กดเซลล์ เอ สิบ นะครับ เห็นไหมครับ range เอ สิบ select นะครับ กด เอ สิบ นะครับ จากนั้นผมกดการอ้างอิงสัมพัทธ์ใช่ไหมครับ กดการการอ้างอิงสัมพัทธ์แล้วผมไปกดที่ เอ ยี่สิบ ใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับ เอ ยี่สิบ นะครับ ลักษณะของการอ้างอิงสัมพัทธ์มันก็จะ กำหนดเป็น offset นะฮะ เช่น ตัวนี้คือ จาก เอ สิบ ไปกดที่ เอ ยี่สิบ นะครับ มันก็จะเลื่อนลงไป สิบ ตำแหน่ง เห็นไหมครับ ในแนวคอลัมน์นี่คือ สิบ ในแนว row แนวแถวคือ ศูนย์ คือไม่เลื่อนไปด้านข้างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่คือคือ เป็นการกำหนดการอ้างอิงสัมพัทธ์นะครับ ตัวนี้ผมลบออกนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ไปที่ Master Record ใช่ไหมฮะ ตัวที่เราเลือกนะครับ แล้วก็ทำการ Copy แล้วก็มาวางไปที่ ยู แอล Database ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม End นะครับ บวกดาวลงไป นะครับ ดาวก็คือ ลูกศรชี้ลงครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดลูกศรชี้ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการอ้างอิงแบบสัมพัทธ์อยู่นะฮะ แล้วเราก็วางข้อมูลลงไป จากนั้นเราก็ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็วางแบบพิเศษนะครับ โดยวาง เป็น place value นะครับ คือวางเป็นค่านะครับ แล้วก็ยกเลิกการ copy นะฮะ เสร็จแล้วก็ ไปที่ pivot table หนึ่ง แล้วก็ทำการ refresh นะครับ แล้วก็ไปที่ sheet report นะครับ แล้วก็ pivot table สอง ก็ refresh นะครับ แล้วก็กลับมาที่ sheet my database นะครับ แล้วก็ range ดี สาม ถึง อี สาม เลือก ดี สาม ถึง อี สาม แล้วก็ทำการลบข้อมูล แล้วก็กดปุ่ม ซี สาม นะครับ จริงๆตัวนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น ซี สาม ถึง อี สาม นะครับ เพื่อลบข้อมูล นะครับ นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่คือคือตัวหน้าตาของโปรแกรม Visual Basic for Application นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องอาจจะ ตกแต่งนิดนึงนะฮะ ตกแต่งนิดนึงอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม ผม เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างเช่นว่า sheet list dot pivot table หนึ่ง refresh เลยนะฮะ ไม่ต้องกด select ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเลือก sheet นะฮะ อย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ error ไหม มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราสามารถใส่คอมเมนต์ได้นะครับ เป็นลักษณะของ Visual Basic นะครับ รู้สึกว่าภาษาไทยจะไม่ work นะฮะ refresh pivot table โอเคฮะ นี่คือคือหน้าตาของ Visual Basic ที่เป็น ฟังก์ชัน add record นะครับ ที่เป็นตัว add record นะฮะ โอเคนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับ เลือกจ่ายค่า เลือกรับบ้าง รับเงินเดือน จำนวนหนึ่งสองหมื่น นะครับ เป็นรายรับนะครับ แล้วกดปุ่ม Control Shift S นะครับ โอเค มันทำงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาไหมครับ รับเงินเดือน มาไหมครับ มาครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็สามารถปรับปรับปรุงแก้ไขตัว pivot table ของเราได้ไอตัว macro ของเราได้นะครับ นี่คือลักษณะของ macro ที่เป็น Visual Basic for Application นะครับ นี่อยู่ในส่วนของโมดูลหนึ่งนะครับ คือเราจะฝัง macro ตัวนี้เนี่ยเข้าไปใน worksheet ของเรานะครับ ไปใน work อ่า work workbook นะฮะ workbook ของเราเลยนะครับ ก็ copy ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งจริงแล้ว macro เนี่ยที่เขาเตือนเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็คือว่าบางทีอาจจะมีการเขียนโปรแกรมเพื่อไป access ข้อมูลในเครื่องเราได้นะครับทีนี้นะครับการป้องกันนะครับ หรือว่าเรื่องความปลอดภัยของไมโครนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอ่านะครับ ก็ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอตัวสรุปนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน Microsoft Excel ในลักษณะของฐานข้อมูลนะครับโดยที่เราสร้างแอปพลิเคชันแบบง่ายๆ เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าตั้งแต่ทำลักษณะของฐานข้อมูล Excel นะครับทำระบบ Data Entry แล้วก็ทำ Report ออกมา <coughs> ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ